ไปดู signature ฮะ signature หลุมสิบครับ หลุมสิบเป็นพาร์เลยลูก
ห้าสามค่ะ
เป็นสิบเป็นพาร์สามนะครับ
ตีลงหนึ่ง
ตีลงเนิน นี่ฮะทางไปหลุมสิบครับ
เอาไม้พี่ไทยหลบแน่
ฮะ
ไม้กอล์ฟพี่ไทย
ไม้ของใครอ่ะ
น่าจะของพี่ไทย ตีร้อยหกสิบห้านะ
นี่ฮะนี่น้ำตก อ้าวเดี๋ยวต้องถามผู้จัดการนะครับหลุมนี้เป็นไงครับทำไมถึงเป็น signature ของที่นี่ครับ
หลุมนี้กรีนอยู่กลางน้ำครับ
โอ้นี่ใช่ไหม
นะแล้วก็ตีลงครับ นะฮะ
อารมณ์คล้ายๆหลุมสิบสามบลูแคนยอนนะ
อ่าใช่ครับ
คล้ายๆนะ
นะฮะแล้วก็เหมือนกับหลุมคล้ายๆหลุมสิบเจ็ดของเรดม
คล้ายๆ
u เทนแต่ว่าแต่ว่าเรดม
ครับ
u เทนเนี่ยจะลงลึกกว่า
ฮะ ท้าทายนะครับร้อยเจ็ดสิบห้า เล่นยังไง แนะนำผมหน่อย
ก็ ถ้าตีลงตีลงก็คือระยะ
การ การการการตีลงนี้ต้องใช้เปลี่ยนเหล็กยังไงครับ
นะฮะก็ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็คือก็ใช้ประมาณเหล็กห้าเหล็กห้าหรือว่าเหล็กหกก็ได้ครับแล้วแต่ครับผม
ครับ ครับ แต่ทีนี้มันเป็นตีลงใช่ไหม
แต่ว่าระยะ ใช่ครับระยะจะลดลงแต่ว่าระยะเนี้ยก็คือระยะตามตามจริงเลยครับ
อืม
แต่ว่าคือเอ่อถ้าลงก็คือลบประมาณห้าหรือว่าสิบครับ
ลองลบลงไปหน่อยอ่ะ ลองดูครับ โอ้โห
ขวา โอ้
โอ้น้ำ หลุมนี้ต้องออนอย่างเดียว
ร้อยเจ็ดสิบ
ต้องออนอย่างเดียวครับ ต้องออนอย่างเดียว
ข้ามไม่ได้เลย
อารมณ์คล้ายๆอมตะสปริงด้วยนะ
ถ้าเป็น
ที่มันเป็นกรีนกลางน้ำอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้คุณโอ๊ตเราออกด้วยหัวไม้เลย
พอแล้ว
โอ้ เลือกเหล็กห้า
สวยค่ะ
โอ้โหวันออน สวย
ออนแล้วค่ะ
เยี่ยมโอ้โห
ออนคนเดียวนะคะ
ทำได้ทำได้ทำได้
ขึ้นรถไหมคะมันชันนะ มันชันเดิน
น้องเฟิร์นบอก ให้เดินดีกว่าเพราะว่า มันชันนะเพื่อนๆอ่ะดูดิฮะจะชันขนาดไหน ดูความชัน โอ้โห ชันจริง ดูความชันฮะความชัน ความชันของหลุมสิบครับเพื่อนๆ drop area อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใคร ใคร พลาดใครพลาดไปนะฮะ drop area อยู่ตรงนี้ สิ่งที่สวยงามคือน้ำตกนี่ได้ feel ของน้ำตก น้ำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ดูโรงแรมน่าพักมากนะ ผู้จัดการดูสิฮะโรงแรม อ่ะเชิญครับผู้จัดการครับ ผู้จัดการไทยพลาดนิดเดียวครับ อู้ โอ้
โอ้โห
อ่ะถ้ากฎกติกาอย่างนี้ เรียนถามคืออย่างนี้
ตรงนี้
คือจริงๆแกตีดีนะวันนี้แต่ว่าต้องรับแขกสมาธิอาจจะไม่ค่อยดี ถ้าอย่างนี้ตกน้ำแล้วขึ้นอีกทีนั้นวางไปวางตรงไหนฮะ
ก็
ถ้าเป็นกติกา
อ่า ถ้าตกตกน้ำตรงนี้สามารถวางนี้ได้ครับ
ก็นับเป็นขึ้นเป็นห้า
นับ เป็นห้า
ขึ้นเป็นห้านะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราจะไปวางตรงตรงแถวแถวใกล้ขอบกรีนเลยได้ไหม
วางลูกก็ได้เพราะว่าคือมันเป็นหลักสีแดงหลักสีแดงก็คือเอ่อสามารถฟรีดรอปเอ่อ drop drop ได้ครับ
ครับ ได้เหมือนกัน ก็ขึ้นห้า
ห้าเหมือนกัน
ขึ้นห้าเหมือนกันครับนี่ฮะได้เรียนรู้ กฎไปด้วยนะครับ เดินเข้ามากรีนโอ้โหสวยนะพอเดินเข้ามาแล้วสวยจริงๆน้ำตกก็สวยใช่ นี่ฮะมอง layout ตรงนี้ นี่ครับดูตั้งแต่เขาเลยครับ ภูเขาน้ำพุ อ่างน้ำ เอ้า คุณโอ๊ตอยู่นี่เหรอ เฮ้ยโอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอด
ผมไม่กล้าเสี่ยงผมกะว่าจะพัดจากขอบนี่เลยดีกว่า
เออ พี่นึกว่าน้ำโอเคโอ้โหเยี่ยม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 
เพราะว่า คลิปนี้กลัวจะ
โอ้โห ชักหัวไม้มาอยู่ตรงนี้ครับ สุดยอด มีสิทธิ์พาได้นะครับยังพาได้อยู่นะครับ ที่ เชียร์หน่อยฮะ พัตเบอร์ดี้ พัตเบอร์ดี้ฮะ
นี่คือการดูลาย การดูลายนะคะ
ผมเช็คลายอย่างแนวราบเลยครับ
วิธีการดูลายที่ถูกต้อง
นั่นเป็นคบี้เอาไว้
ซ้ายในนะ
ค่ะซ้ายใน
มา
พัตเบอร์ดี้กันนะคะ
โอ้
ไปเยอะ
เดี๋ยวสอง เดี๋ยวสองด้วยกัน ลงก็น็อกเลย
เจ้าของสนามพัดไม่ลงนะคะ ต้องการทานะคะ
วันออน เยี่ยม โอ้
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 ย
สุดค่ะ
ไม่ได้ไหม โอ้คนนี้เลยมาหล่อเลยโอ้โห โอ้ฝีมือ
พี่ขอบคุณครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับผู้จัดการ
มีโอกาสได้เล่นกันใหม่
พ้นค่ะ
ครับ ครับเพื่อนๆครับก็จบหลุมสิบซึ่งเป็น ซิกเนเจอร์โฮล ของที่นี่นะครับ ก็วันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับในการเล่นกอล์ฟที่กระทะทองหลุมสิบก็เป็น อ่า ซิกเนเจอร์โฮล หลุมเด่น ของที่นี่สนุกสนานนะครับเสียดายว่า แม่ พัตไม่ได้ อย่างไรก็ตามวันนี้ก็คงเล่นไม่จบนะครับก็คงจะต้องติดไว้ก่อน หลุมสิบเอ็ดถึงหลุมสิบแปด เดี๋ยวผมมีโอกาสกลับมาพังงาผมจะมา รีวิวต่อให้นะครับก็ ขอบคุณ ทางพี่อโนไทย ซึ่งเป็นพี่ชายของผมนะครับ อดีตนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดพังงาที่ ประสานงานให้ขอบคุณคุณเรืองศักดิ์ขอบคุณ ทางผู้จัดการไทยนะครับที่ต้อนรับดูแลอย่างดีนะครับก็ เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ ได้มาเล่นกอล์ฟที่พังงาที่สนามกอล์ฟกระทะทองเป็นสนามที่สวยงามมากแล้วก็ได้มาตรฐาน มากๆเลยนะครับนี่ครับ สวยงามมากขอบคุณนะครับที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ